สักวันให้คนที่ฮัก
มาเร็ว
ได้มีที่พึ่งที่พัก
พี่หมอหนูฝากอุ้มมาลิศลงให้หน่อยอย่าหนูโดดลงก่อนขอบคุณค่ะ
ให้ชีวิตดีกว่านี้
เดี๋ยวแม่โดดก่อน
ต้นทุนที่มีคือใจหอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง
พายไว้ พายไว้ถุงเดี๋ยวหาย
ห้า ง เหมือนฟ้า บันดาลฝากฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ
พายไว้ดีๆลูก
พ่อหัวหน้าวง ใจ ยืนงงพ่อหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางแต่ลาง บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
เอา มานี่แล้ว
หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังห้าง เหมือนฟ้า บันดาลฝากฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง เพิ่นดีใจ มองยืนงงพ่อหัวหน้าวงนำเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่บ่
อาลีฟจ้ะ
แต่ว่าบ่เก่งคือลางแต่ลางชา
แม่ก็เลยถ่ายคลิปมาแล้วจักเทื่อ
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
เห็นไหมพี่หญิงชี้มาว่าหนูเดินมาคนเดียว
ฝากลงหลัง มกา ให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน
เห็นไหม
มาลัง
พี่หญิงชี้มาว่าหนูเดินมาคนเดียวไงแม่รีบวิ่งมาเนี่ย แม่ไม่ให้แม่ถ่ายคลิปดีๆก่อน ไปไปมิกไป
บังเอิญมันได้ค่ะอาจารย์ สู้ๆเด้อค่ะ
พี่พบ นี่หมูแม่หน่อยทำมาให้ เนี่ยเอาไปกินกัน
อุบลสามเอ็นร้อยเอ็ดสาม
แม่หน่อยทำมาให้
โอ้ยเลือกกินไม่ใจผมได้เลย
อืม
เบนกินได้แต่พี่กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่เป็นอิสลาม
โอ้ย อ่ะดูดู
อิสลามอะไรกลุ่ม
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยและยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองทางตาเป็นเพราะวาสนาก็ไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริกสิบเม็ดยังเด็ดสิบเอ็ดเพราะเราเด็ดเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องโกหกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยได้แอบเปิดถือของเราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไอ้ที่ว่าบ้านนอกกะสร้างเขาขึ้นชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ไอ้บุรีมากะแล้วแต่นอตัวนอแค่ อะตัวแม่สยาม สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม เอาประยุทธ์ อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จะแม่นเพิ่นงามเนาะจะแม่นเพิ่นงามเนาะจะแม่นเพิ่นงามเนาะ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  ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ตีเอาอยู่สามคนตี เออสุดยอด นี่ละอุ้งอิงแบนของแท้
เอออุ้งยิงแบน
เออวันนี้แบ่งทีมเพราะว่าทำไมนักดนตรีไม่ขึ้นเพราะว่าปกติเราลูกสาวกับพี่หมอนอิงวสิปุระไปหนาพระธาตุ
ครับผม
นะครับไปลำถวายตอนนี้ทีมงาน
ไปลำถวาย
ลำถวายอยู่